อ่ะ โฮมรูมเรื่องแรกที่จะแจ้งให้ทราบนะครับเรื่องแรกที่จะแจ้งให้ทราบนะครับ อ่ะเรื่องแรกที่จะแจ้งให้ทราบนะครับผม เสื้อกีฬาสีนะ ฝากไปด้วย ใครเจอว่านไตเติ้ลใครเจอว่านในไตเติ้ลในออนไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าอะไรก็ตามนะ ให้แจ้งผมภายในวันนี้ 6 โมงเย็นไม่งั้นผมจะคิดไซส์เอาเองนะ ผมจะคิดไซส์เอาเองนะ ผมจะเดาไซส์เอาเอง
XXL
นะ วัดเป็นนิ้ววัดจริงนะครับผม แล้วก็ เรื่องที่สองที่จะแจ้งนะครับผมเป็นการสอบกลางภาคนะครับผมเรารู้หรือเปล่าครับสอบกลางภาคเมื่อไหร่
ไม่รู้เลยนะ
แป๊บหนึ่งนะผมเปิด แป๊บหนึ่งรับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะสอบกลางภาคนะครับผม วันที่11 มกราคม 11 มกราคมเป็นวันแรก แล้ววิชาที่สอง11 มกรานะครับเราจะสอบวิชาแรกเป็นคณิตศาสตร์พื้นฐานนะ ชั่วโมงครึ่ง25 ข้อแล้วก็วิชาที่2เป็นฟิสิกส์วิชาที่3โลกดาราศาสตร์ฟิสิกส์และโลกดาราศาสตร์ติดกันเลย นะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษชีวะ ภาษาไทย
สอบออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ครับผม ประมาณนี้ส่วนห้อง2ก็จะเป็น เปลี่ยนจากฟิสิกส์เป็นจีนเพื่อการสื่อสาร ห้อง2ห้อง3นะครับผมแล้วก็ ที่เหลือเหมือนกันนะ โลกดาราศาสตร์ห้อง2ห้อง3ก็จะเป็นทบทวนเดี๋ยวตารางผมจะส่งซ้ำอีกรอบนึงนะครับตารางสอบแล้วก็สอบอีกทีวันพุธที่10แล้วก็สอบวันพุธที่12นะครับพุธที่12นะครับทั้ง2วันเลิก 4 โมงเย็นเหมือนกันทั้งคู่ทั้ง2วันเลิก 4 โมงเย็นเหมือนกันทั้งคู่
ถ้าสอบออนไลน์ก็คือ
อ่ะ โอเค แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับผมเรื่องต่อไป อ่ะไวรัสตัวใหม่ชื่ออะไร จบ ตอนนี้สหรัฐผู้พบผู้เสียชีวิตแล้วนะ แล้วประเทศไทยก็มีเชื้อนี้แล้วด้วย นะครับเพราะฉะนั้น เด็กๆควรระวัง ไม่ใช่ อยู่กับม.4 อยู่บับเบิ้ลม.4 แล้วก็ม.3 เดินต้อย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 อย่างนี้ก็ไม่เอานะ
ก็ไม่ได้สอบตอนเมื่อไหร่
ไม่ใช่ว่าแค่เรา มิกยังมี ผู้ชายม.3 มองด้วยหางตาอยากเดินตามเลย กระทั่งตอนซื้อของถ้าไม่ใช่บับเบิ้ลเดียวกันควรเว้นระยะห่างนะ ก็ถ้าไม่คิดถึงเราก็คิดถึงที่บ้าน เพราะว่าถ้าเกิดเขาไปติดมาปุ๊บนี่ ติดทีไม่คุ้มนะครับผมปอดเปิดไปหมดเลยนะ อ่ะ โอเค เรื่องโฮมรูมคร่าวๆมีแค่นี้นะครับผมก็อยากให้เด็กๆเตรียมหนังสือเตรียมอ่านหนังสือรอ เตรียมอ่านหนังสือรอนะเพราะสอบกลางภาควันที่11ละส่วนพี่ม.6 เขาจะสอบตั้งแต่วันที่20เดือนนี้ละ กลางภาคนะ อ่ะโอเคเด็กๆไปเตรียมตัวไปเรียนวิชาแรกได้นะครับผม อ่ะขอบคุณครับ4 คน 5 คน